สวัสดีครับ เกษตรวันหยุดมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูไร่แปลงมันสำปะหลังนะครับ ที่ปีนี้ค่อนข้างที่จะเจอวิกฤต นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อนพันธุ์มันนะครับ หรือ สภาพภัยแล้งนะครับ เมื่อตอนต้นปี นะครับ ที่เราปลูกรอบสองแล้ว อันนี้คือ ต้นที่เราปลูกแล้วมันขึ้น นะครับ ตอนนี้ก็คือประมาณนี้นะน่าจะประมาณเดือนกว่ากับสองเดือนแล้ว นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเกิดขึ้นเป็นหย่อมๆนะครับไม่เกิดทุกต้นนะครับ บางต้นก็ขึ้น บางต้นก็ไม่ขึ้น นะครับ ด้วยพื้นที่ตรงนี้ประมาณสามไร่ นะครับเออประมาณหกไร่นะครับ แต่นะครับถ้าดูจริงๆอ่ามันสำปะหลังไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นแต่หญ้ารกรุงรัง ก็เลยปีนี้ก็คือจะเป็นปัญหา ของเกษตรกรนะครับ ของตัวผมเองคือ ไม่สามารถมีท่อนพันธุ์ในการ ปลูกได้ก็เลยปีนี้อ่ะเมื่อไม่ขึ้นก็ ไม่เป็นไรก็เก็บไว้สำหรับทำพันธุ์ในปีถัดไป นะครับ ก็บำรุงเท่าที่บำรุงได้นะครับเมื่อ นะครับตัวนี้ จะสังเกตดูไม่ขึ้นทั้งทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่า เราหาท่อนพันธุ์ปลูกช่วงต้นฝนไม่เจอนะครับ ไม่มี หายากมากนะครับ เพราะหลายพื้นที่ปลูกสองรอบ อย่างที่สวนเองก็ปลูกสองรอบนะครับ อันนี้คือรอบสองแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะไม่เต็มร่องไม่เต็มไร่ดีนะครับ ตัวนี้ลักษณะลำต้นเป็นสีม่วงไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรเหมือนกัน นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วย บอกผมด้วยนะครับ ว่ามันคือพันธุ์อะไรลำต้นเป็นต้นสีม่วงนะครับ ลักษณะยอดก็เป็นสีม่วง ซึ่งจาก ครั้งที่แล้วที่ผม ปลูกก็จะเป็นพันธุ์แขกดำนะครับจะลำต้นจะ ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ อันนี้คือมันนะครับที่รอด ขึ้นมานะครับ ก็จะมี ประมาณ พื้นที่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ที่มี นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นป่าปลายก็ถ้าหนึ่งไร่เราก็เทียบดูว่า เรามีหนึ่งกิ่งหนึ่งเราก็ปลูกได้สามท่อนนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าเราก็จะมีพันธุ์มันสำปะหลังสำหรับ เพียงพอสำหรับพื้นที่ตรงนี้ในการเพาะปลูก ซึ่งอีกแปลงหนึ่งก็ประมาณห้าไร่หกไร่ ซึ่งอาจจะต้องหาพันธุ์ใหม่มาปลูกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ อันนี้เราก็มาดูลุ้นกันว่ามันจะมีหัวไหม ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งก็ ก็โอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับ เราจะ เก็บท่อนพันธุ์ไว้เป็น พันธุ์สำหรับปีหน้านะครับ มาดูความแตกต่างนะครับ ตรงนี้ ลำต้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์แขกดำหรือเปล่าครับ ที่หลงเหลือ รอดอยู่ก็คือเห็นสังเกตคือลำต้นสีเขียว นะครับใบ สีเขียวนะครับแต่ตัวนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ เราได้มานะครับ ลำต้นสีม่วงใบสีม่วงก้านกิ่ง เอาเป็นสีม่วงนะครับ อมแดงนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรก็ คอมเมนต์ใต้ คลิปได้เลยนะครับนะ เพื่อผมจะได้ศึกษา วิธีการและแนวทางในการ นะครับจัดการแปลงมันต่อไปเพราะส่วนมากก็ศึกษาจากพันธุ์แขกดำที่เราเคยใช้ประจำแต่ตอนนี้พันธุ์แขกดำเราสาบสูญ นะเนื่องจาก ภัยแล้งนะครับตัวนี้ ผลกระทบอย่างหนึ่งครับคือ หญ้าหญ้าขึ้นเยอะมาก นะครับตัวนี้ กิ่งพันธุ์มันนะครับที่ได้มานะหญ้าขึ้นเยอะมากเดี๋ยวอาจจะต้องมากำจัด วัชพืชนะครับ อย่างน้อยก็รักษากิ่งพันธุ์เพื่อปีหน้าเราจะได้ไม่ต้องซื้อ กิ่งพันธุ์เพิ่มนะครับต้นทุนเราจะได้ไม่จมอยู่กับ กิ่งพันธุ์นะครับ เพราะด้วยราคามันสำปะหลังทุกวันนี้ก็สวิงนะครับไม่ได้สูง นะครับ ไม่ได้สูงมากแต่ต้นทุนการผลิตเราจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งกิ่งพันธุ์ทั้งค่าไถทั้ง ค่าจ้างขุด มันนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ เรายังไม่ได้มีเครื่องมือขนาดนั้นนะครับอันนี้คืออัปเดตมันสำปะหลัง นะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบสายพันธุ์มันก็คอมเมนต์ใต้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะอัปเดตเพียงแค่นี้สำหรับเดือนหน้านะครับหรือ ครั้งหน้าที่มีโอกาสได้มาผมจะมาอัปเดตว่า หลังจากปลูกไปแล้วเจ้าพันธุ์ต้นเนี้ยลักษณะรากแล้ว หัวจะเป็นยังไงช่วงนี้ก็น่าจะยังไม่ลงหัว นะครับน่าจะมีแต่ราก นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ปัญหานะครับเก็บไว้ดูนะครับแก้ไขถัดไปนะครับ